นี่คือต้นน้อยหน่านะครับที่ปลูกไว้ปีกว่าแล้วนะครับ ดูลักษณะใบเขาสิครับ อาการอย่างนี้มีปัญหาทางรากแน่นอนครับ เดี๋ยว เกษตรในรั้วบ้านจะลองฟื้นดูนะครับ เดี๋ยวเราจะขุดรากดูนะครับว่าข้างล่างนี้เป็นยังไงนะครับ จะดูรากว่าข้างล่างเขามีปัญหาหรือเปล่านะครับ ส่วนข้างบนนี้จะเอา กระชาย ไปปลูกที่อื่นนะครับ นี่คือกระชายครับ โอเค ดูรากเขานะครับ เหมือนกับ ไม่มีรากฝอยนะครับ เหมือนมีปัญหาดิน เหมือนดินขาดปุ๋ยนะครับ เราต้องเพิ่มปุ๋ยให้เขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเอาหญ้าเศษหญ้ามาโรยให้เขาอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเอาดิน ส่วนบนลงไปนะครับเศษหญ้า เข้าไปดูและทำให้ดินซุยขึ้น ดูนะครับ ว่าเขาจะฟื้นคืนไหมนะครับนี่คือ EM นะครับเดี๋ยวเราผสมน้ำนะครับ แล้วก็ราดรดลงไปในโคลนเขานะครับ เพื่อ ให้ โคนเขา รากเขาได้หาอาหารได้ง่ายขึ้นนะครับ ดูนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เขาจะดีขึ้นไหมนะครับ เมื่อเราราดรถ EM ไปนะครับ EM ก็จะไปช่วยให้ระบบรากเขาเนี่ย หาอาหารนะครับได้ดีขึ้นนะครับ ดิน ในบริเวณรากเขาเนี่ย ก็จะซุยขึ้นนะครับ ก็จะน่าจะ ดีขึ้นนะครับ หลังจากเราฟื้นรากของน้อยหน่าได้1อาทิตย์นะครับ มาดูกันนะครับสภาพของเขาเป็นไงครับ นะครับ ดูยอดนะครับ เริ่มที่จะแตกยอดใหม่นะครับเห็นไหมครับ ใบเขาก็เริ่มฟื้นคืนนะครับ ปลายเริ่มมียอดอ่อนนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีครับที่เราสามารถฟื้นนะครับ ปัญหาใบเหลืองสันนิษฐานแรกเลยนะครับก็คือรากนะครับระบบการ ดูด ซึมเอาอาหารไปใช้มีปัญหา ต้นนี้ดินตรงนี้แน่นมากนะครับรากฝอยไม่สามารถที่จะ ขยายไปได้เราก็เลยทำใหม่นะครับทำให้ดินตรงนี้โปร่งนะครับ แล้วก็โดยเพิ่ม EM เข้าไปนะครับทำให้ดินซุยขึ้น เขาก็ดูดซับดูดซึมเอาอาหารไปใช้ได้เขาก็ ฟื้นคืนได้นะครับ เริ่มแตกยอดอ่อนเล็กๆแล้วก็แสดงว่า รากเริ่มทำงานแล้วนะครับ เกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอ เรื่องราวสาระที่เกี่ยวกับเรื่องการปลูกรอบๆบ้านลักษณะนี้ต่อไปนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ